สวัสดีครับ เจออีกแล้วครับ อีกวันหนึ่งครับ วันนี้กิตติได้กล้วยมาอีกแล้วครับ โอ้โหนี่กล้วยนี่คือมันถูกมากเลยนะ หวีละ5 บาทนะครับ เราจะมาทำกล้วยบวชชีครับ โอ้โหวิธีการทำนะครับ ก็ผสมมาแล้วครับ น้ำปูนใส เดี๋ยวเราจะแช่น้ำปูนใสนิดนึง ทำกล้วยบวชชีครับ เอาเลยครับขั้นตอนเนี่ย นี่ วันนี้ได้กล้วยมาไม่สุกหามไม่สุกมากนะพอประมาณสุกพอสุกพอสุก ทำกล้วยบวชชีวิธีการหั่นครับ จะหั่นยังไงก็ได้ครับ ซ้ายขวาซ้ายแล้วแต่ตามใจฉันครับ <laughs> สอนวิธีการทำกล้วยบวชชี แบบบ้านๆครับ อยู่แบบบ้านๆเบิร์ดเบิร์ดครับ ตอนนี้โควิดมันระบาดไม่รู้จะไปไหนก็ทำคลิปวิดีโออยู่บ้านๆนะครับ อย่าลืมช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ
นะครับเพราะว่า ดูท่าทางบ้านเราน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วครับ ตอนนี้อยู่บ้านพอดีครับเดี๋ยวโควิดหายเมื่อไหร่เจอกันแน่ครับตามหลักกิโลครับ วันนี้ใช้กล้วยหนึ่งหวีนะครับ โอ้กล้วยบวชชีครับ โอ้ตอนเด็กๆนี่อยากจะกินนะ แล้วก็เวลาเราไปกินของเขาเราก็สังเกตในกล้วยบวชชีมีอะไรบ้าง มะพร้าวนี่
ใส่กะทิ กะทิครับใส่กะทิ ครับผมนี่เข้มข้นเลยแต่
นี่ฮะเคี่ยวเนี่ยอย่าให้กะทิเดือดนะครับ อย่าให้กะทิร้อนเอาแค่ร้อนๆเสร็จแล้วเราใส่นี่ทำตามใจตามที่ต้องการ นะฮะใส่มากก็หวานนะฮะดูปริมาณด้วยเอาผมใส่แค่นี้ก่อนใส่ไปชิมไปก็ได้ครับ ใส่แล้วก็ปรุงแต่งด้วยเกลือนิดหน่อย นะนี่เกลือ โอเค ใส่เกลือนิดเดียวนะใส่มากเค็มแต่ถ้าต้องการเข้มข้นใส่เลยตามใจชอบครับ มันไม่มา พอแล้วครับพอแล้วทีนี้ก็ใส่กล้วยครับเราใส่กล้วยกล้วยนี่ เราแช่น้ำปูนใสมาแล้วประมาณ30 นาที กล้วยบวชชีแบบคนบ้านๆ <laughs> สไตล์กิติครับ นี่หวีเดียวนะ <laughs> กินคนเดียวเนี่ยโอ้โหกินกลางแล้วเนี่ยกินกี่วันแล้วเนี่ย กล้วยบวชชีครับ
โอ้โหชิมเลยก่อน ชิมแบบสไตล์คนบ้านๆ ฝีมือช่างเยี่ยมยอด เห็นไหมฮะว่ากล้วยเนี่ย กล้วยไม่เหลวเห็นไหมเราแช่น้ำปูนใส นะฮะแช่น้ำปูนใสไว้30 นาทีกล้วยไม่เหลวนิ่มแน่นเนื้อแน่น นี่กล้วยน้ำว้าสุกนะครับ ชิมอีกที หวานมันเค็ม สุดยอด นี่ กล้วยบวชชี สุกแล้วครับ เดี๋ยวเราไปชิมกัน นี่สุกแล้วครับเดี๋ยวชิมกัน นี่ฮะ เนื้อแน่นครับ โอเคชิมกันเลย ตั้งบนนั้น